แต่มีอยู่
อีกโครงการที่น่าสนใจนั่นคือโครงการที่ทุกคนเนี่ยจับตามองกัน
<coughs> ใช่ ใช่
ครับ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีก็ไปให้สัมภาษณ์ที่นั่นด้วยนะคะ ในเรื่องของเอ่อนโยบายเติมเงิน
อ๋อครับผม
หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
นะคะ โครงการนี้อย่างที่บอกว่าเป็นโครงการที่รัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลเพื่อไทยนะได้ประกาศหาเสียงเอาไว้
ครับ โครงการเรือธง
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ประกาศไว้แล้วก็พร้อมมีการแถลงในที่ประชุมรัฐสภาด้วย
ครับ
ว่าจะมีการดำเนินนโยบายนี้ แต่ทีนี้พอเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วก็มาปัดกวาดเช็ดถูอะไรต่างๆ แล้วอ่ะ
ครับ
ก็รับฟังจากหลายๆฝ่าย
อืม
ถึงความกังวลทั้งเป็นห่วงแล้วก็
ในการขับเคลื่อนโครงการ
ใช่ค่ะ ก็มุมมองของภาคแต่ถามว่าภาคเอกชนเร่งนะ เร่งให้เกิดโครงการนี้โดยเร็วรวมไปถึงประชาชนอย่างเราด้วยแต่ยังมีนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสถาบันการเงินต่างๆ
ครับ อืม ครับ
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองเขาก็บอกว่าต้องเปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็น
อืม ครับ
เพราะว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเราจะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่นิ่ง
อืม มีเกณฑ์ออกมาเต็มไปหมด่เลยเนาะแม่เนาะ
เงื่อนไขตางๆยังไม่นิ่งเพราะก่อนหน้านี้เขากำหนดเงื่อนไขไว้ต้อง สี่ กิโลเมตรในพื้นที่ที่เรามีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่อ่าก็ออกมาว่ามันจะไม่ครอบคลุม
ครับ ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็วงเงินเนี่ยใช้ค่อนข้างสูงแต่ทีนี้เขามาเกลี่ยตัวเลขในเรื่องของ
อืม
สิบหก ปีขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ถึง
ครับ
ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าล้าน
ครับ
นะคะ ก็ดูเงื่อนไขต่างๆไปต่างๆ
รวมถึงอาจจะมีคนที่รายรับต่างๆอะไรแบบนี้เงินเก็บเท่าไร
อืมรายได้สูงสองหมื่นห้าพัน
ครับ
บาทเงินมีหรือมีเงินเก็บ หนึ่งแสน บาท หรือ ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาทนะ อันนี้ก็ว่ากันไป อันนี้แต่เงื่อนไขยังไม่มีการเคาะ แต่ที่แน่ๆเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นเมื่อนายกรัฐมนตรีบอกว่าในวันที่
ใช่ใช่ ครับ
สิบ พฤศจิกายนนี้
อ๋อวันที่สิบแล้วเหรอครับเร็วเร็วมากเร็วมาก
ใช่ค่ะในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ก็คือวันศุกร์หน้าศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยความชัดเจนของเรื่องนี้นโยบายต่างๆแนวทางต่างๆ
จะมีเพิ่มมากขึ้น
จะเห็นความชัดเจนมากขึ้น
ครับ
เพราะต้องบอกเลยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงการคลังเองนะคะเป็นหัวธงหลักก็ทำงานอย่างหนักในเรื่องนี้เพราะว่าน่าจะคิดหัวจะแตกแล้วว่าเอายังไงดีเพื่อจะให้ถูกใจทุกคน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะไม่ให้กระทบต่อเอ่อความเป็นอยู่แล้วก็เศรษฐกิจ
เอ่อครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตรงนี้เขาต้องการเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นนอกเหนือจากภาคการท่องเที่ยวก็คือนำเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกระจายไปสู่ร้านค้าร้านรวงต่างๆนะคะก็ล่าสุดคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
ก็ได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะมาประชุมกลุ่มย่อยก่อนเพื่อติดตามการทำงานเกี่ยวกับนโยบายเติมเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทเข้าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเร่งดำเนินการให้จบภายในวันที่
ครับ
สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ